สวัสดีครับผมวุดดี้ชลบุรีกับพระลิชซิ่งชลบุรีนะครับผมกับสิบอันดับพระที่หลายคนไม่รู้ราคาและหลายคนไม่รู้จักนะครับผมเป็นสิบอันดับที่พบเจอได้จริงพระที่ผมคัดมาเนี่ยผมบอกอย่างนี้ว่าอาจจะไม่ใช่องค์ละแปดแสน ห้าแสนอะไรแต่เป็นพระที่จับต้องได้ในชีวิตประจำวันนะหมายความว่าเพื่อนๆที่ฟังอยู่เนี่ยทุกๆคนเนี่ยมีโอกาสที่พบเจอในสิบอันดับเนี่ยไม่องค์ใดก็องค์หนึ่งเป็นพระที่ไม่ได้เวอร์เกินที่เราจะไขว่คว้าหรือว่าจะมีครอบครองได้นะครับผมเป็นพระสามัญประจำบ้านดีกว่าอ้างอิงจากการที่เพื่อนๆเนี่ยมาซื้อมาขายแล้วผมทราบดีว่าเฮ้ยพระอย่างเงี้ยบางทีมันรวมอยู่ในกล่องในอะไรที่ว่าหลายคนไม่รู้ราคานะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับผมอารัมภบทมาพอสมควรอันดับที่หนึ่งพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์ลอยองค์ออกวัดสารขืนหลายคนเนี่ยไม่รู้เอ๊ะคนไม่รู้คนไม่รู้จริงนะแต่เซียนส่วนใหญ่คงรู้แหละแต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่รู้ราคานะครับผมแบบนี้เล่นเป็นหลวงปู่โตะนะครับผมออกวัดสาราคืนพิมพ์แบบนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยต้องเป็นพิมพ์ปิดตาหน้าหลังอะไรแบบนี้แบบปู่โตะจัมโบ้อย่างเงี้ยแต่ปู่โตะเนี่ยมีหลายพิมพ์นะครับผมหลายคนไม่รู้จักด้วยหลายคนรู้แต่ก็ไม่รู้ราคานะครับผมแบบนี้พบเจอได้ตามบ้านค่อนข้างจะลึกลับนิดนึงสำหรับชาวบ้านเนี่ยอาจจะลึกลับเลยนะครับผมแบบนี้ราคาไม่ถูกนะครับผมแต่ก็ไม่ได้แพงแต่เป็นภาพที่พบเจอได้จริงแบบนี้ แปดพัน บาทบวกลบนะครับผมจดจำภาพจดจำราคาให้ดีแบบนี้ แปดพัน บาทบวกลบนะครับผมราคาที่ผมพูดเป็นราคาที่ผมกล้ารับซื้อด้วยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆจะขายใครไม่มีปัญหาแต่ว่าฟังไว้เป็นความรู้นะครับผมว่าแบบนี้ขายไม่ได้ตรงไหนไม่ซื้อหรือซื้อถูกซื้อแพงเอาว่า แปดพัน บาทผมยืนให้สวยๆนะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่สองรูปหล่อหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกแบบนี้ไม่แพงนะพระแค่พันกว่าบาทนะจดจำภาพจดจำราคาให้ดีรูปหล่อหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกแบบนี้พันสอง พันสาม พันห้าประมาณนี้นะครับผมแต่ที่ผมต้องคัดมาเนี่ยเพราะว่าคนไม่รู้เนี่ยบางทีอาจจะคิดว่าเป็นพระไม่มีราคาอาจจะให้ฟรีเลยคือพันห้ามันก็เงินเนี่ยแต่ว่าแต่ผมอยากจะทำพระอย่างเงี้ยเพื่อที่ว่าโอเคละเพื่อนๆฟังแล้วมันได้ประโยชน์เนี่ยมันบางทีมันเจอในบ้านบางคนไม่ต้องไปหวังเงินล้านเงินอะไรเงินพันสามพันรวมกันมันก็เป็นหมื่นนะครับผมเพื่อนๆเอาว่าจดจำภาพจดจำราคาให้ดีนะครับผมแบบนี้รูปหล่อหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปกันต่ออันดับที่สามนะครับผมเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้เป็นเลี่ยมเดิมๆจากวัดนะผมจะบอกอย่างนี้ว่าบางคนเนี่ยรู้แต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเรามัวคิดเนี่ยเอาว่าอ้างอิงจากคนส่วนใหญ่ดีกว่าคนไม่เล่นพระเนี่ยคือคนไม่รู้คนไม่รู้ก็คือคนไม่รู้จริงๆนะครับผมหลายคนอาจจะรู้จักเหรียญทำน้ำมนต์เนี่ยไม่ถูกนะครับผมแต่ก็ไม่แพงเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ยสองหมื่นกว่านะเดี๋ยวนี้ก็หมื่นสอง หมื่นสามนะครับผมเลี่ยมเดิมๆแบบนี้เหรียญเนี่ยผมได้มาบ้านเดียวสิบสี่เหรียญนะผมไปซื้อที่สุพรรณบุรีนะครับผมเจ้าของเนี่ยบ้านพ่อแม่เขาเลยเนี่ยเป็นคนอุทัยแล้วก็บ้านเนี่ยอยู่ที่วัดเลยนะครับผมแล้วมีทั้งพระคำข้าวผางหมากเลยผมไว้เล่าใน อี พี ต่อไปแล้วเขามีเป็นสามสิบกว่าเหรียญเขาบอกโหผมไม่รู้นะพี่วุฒิผมให้เขาฟรีๆเลยนะครับผมไม่รู้เห็นว่าผมถึงได้กล้าพูดเต็มปากว่าคนไม่รู้คนไม่รู้นะครับแบบนี้ผมซื้อมาเหรียญละหมื่นนะมีสวยมากสวยน้อยแต่ขายได้หมื่นสอง หมื่นสาม ถ้าแต่ก่อนเนี่ยสองหมื่นซื้อได้เลยนะนะแต่ว่าเอาว่าอย่างน้อยก็เป็นการอัปเดตราคาเพื่อนๆด้วยแล้วก็จะได้รู้กันนะครับผมจดจำภาพจดจำราคาเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำสตาร์ทซื้อที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทไปกันต่อที่อันดับที่สี่เหรียญเจ็ดรอบหลวงพ่อเกษมนะครับผมเป็นเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำนะครับผม แบบนี้ผมพูดตรงๆนะถ้าชั่วสักนี้ซื้อ หกพัน เจ้าของขายนะครับผมแบบนี้แต่ก่อนขายได้ สองหมื่น กว่า สามหมื่น นะหลวงพ่อเกษมตอนนี้ก็ยังแรงอยู่นะแต่จะ drop ลงมาจากช่วงที่ peak ๆนิดหนึ่งนะครับผมแบบนี้สตาร์ทซื้อได้ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเอาว่าซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ผมรับซื้อราคาเนี้ย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับผมแบบนี้ผมซื้อตลอดพระหลวงพ่อเกษมรุ่นเนี้ย รู้สึกว่าคนสร้างจะอยู่ชลบุรีนะครับผมแล้วก็ผ่านมือผมเยอะมากถ้าชั่วสักนิดเนี่ยซื้อ สามพัน สี่พัน ห้าพัน เจ้าของขายหมดนะครับผมอย่างที่ผมพูดตลอดว่าคนไม่รู้คือคนไม่รู้พระองค์นี้เจ้าของเนี่ยเป็นหมออยู่อนามัยนะครับผมนำพระที่บ้านมาประมาณสักสี่เหรียญห้าเหรียญผมซื้อองค์นั้นนะแปดหมื่นกว่าบาทเห็นปะไม่จำเป็นต้ององค์เดียวเป็นล้านเป็นอะไรแบบนั้นผมก็ชอบอยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อว่าพระแบบนี้จับต้องได้นะคุณอานั่นก็ดีใจนะขายได้ แปดหมื่นกว่าบาทเขาก็ไม่รู้ราคาหรอกเอากันตรงๆอะไม่รู้หรอก สามหมื่น ก็ขาย สี่หมื่น ก็ขายผมถึงได้พูดอยู่ตลอดเลยว่าเรื่องพวกนี้เป็นความรู้ถึงวันนี้เราไม่มีพระวันข้างหน้าเราไปมีเราไปพบเจอเนี่ยเราได้รู้หรือเราจะไปซื้อเขาเนี่ยก็ได้รู้ว่าราคาปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงหรือวันนี้เราไม่ขายแต่เราก็ยังผ่านมือยังรู้ว่าสมบัติของเราเนี่ยพระที่เรามีอยู่ที่บ้านเนี่ยเราไปค้นดูของพ่อของแม่ที่ให้กันไว้หรือเราเช่ามาแต่ก่อนอ๋อตอนนี้ราคาแบบนี้เห็นปะมันมีแต่ความรู้มันได้อย่างเดียวไม่มีเสียนะครับผมเพื่อนติดตามผมไว้ฟังผมไว้ไม่มีเสียมีแต่ได้ไม่ได้ขายก็ได้ความรู้นะครับผมเพื่อนๆจดจำภาพจดจำราคาเหรียญเจ็ดรอบหลวงพ่อเกษมเนื้อเงินลงยาหน้าทองคำแบบนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทรับซื้อนะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่ห้าพระชัยวัดหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับผมแบบนี้เป็นก้นเงินจะแพงกว่าก้นทองแดงนิดหนึ่งแบบนี้ผมพูดตรงๆเลยนะถ้าหลุดกล่องมาเนี่ยบางคนไม่รู้จักไม่รู้ด้วยพระอะไรซื้อห้าร้อยซื้อพันขายเลยนะครับผมถึงได้บอกว่าคนไม่รู้พูดอยู่ตลอดว่าคือคนไม่รู้แบบนี้ผมไปได้บ้านที่กรุงเทพมาแล้วก็เป็นพระกล่องพระกล่องที่ว่ารวมอยู่กับพระกฐินพระป่าพระเล่นร้อยหนึ่งห้าสิบบาทเหรียญหลวงพ่อคูณบ้านคลองเล่นพันหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วพระอย่างเงี้ยมันเด้งอยู่ในกล่องเนี่ยมันหนึ่งหมื่นบาทเห็นป่ะเพื่อนๆก้นเงินแบบนี้สวยๆแบบนี้หนึ่งหมื่นบาทนะผมรับซื้อนะถ้าเพื่อนๆหลายคนรู้ราคาจะรู้เลยว่าราคาที่พูดเนี่ยเป็นราคาที่ซื้อกันจริงขายกันจริงแล้วก็กระชับมากนะครับผมหมายว่าเพื่อนๆจดจำภาพจดจำราคาพระองค์นี้ผมได้มาจากพระที่เจ้าของเนี่ยเขาเก็บรวมกับพระกฐินพระป่าที่เป็นพระกล่องเหมือนที่คนไม่รู้ราคาไม่แพงมากก็จริงแต่ถามว่าเงินหมื่นอยู่ในกล่องอยู่ไงก็อยู่งั้นไม่รู้ค่าไม่รู้ราคาวันดีคืนดีให้ช่างสีให้ช่างแอร์ที่เขามาทำบ้านให้คนนู้นไปฟรีพบเจอได้จริงนะครับผมเอาว่าจดจำภาพจดจำราคานะครับไปกันต่อที่อันดับที่หกลิงลมหลวงพ่ออินวัดท่าลาดนะครับผมวัดท่าลาดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับอยู่จันทบุรีนะครับผมแบบนี้ก็พูดกันตรงๆเลยนะ ห้าร้อยผมดูว่าคนไม่รู้ขายคนไม่มีความรู้เผลอๆอย่าว่าได้ห้าร้อยเลยขอกันฟรีๆเผลอๆให้ด้วยนะครับผมแบบนี้เล่นกัน สี่ห้าพันนะครับผมเพื่อนๆเล่นเพราะอะไรยังไงผมไม่รู้วิชาการไม่รู้แต่เอาว่าราคาเนี่ยซื้อกันจริงขายกันจริง สี่ห้าพันเนี่ยซื้อได้ขายได้นะครับผมแบบนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังพระองค์นี้ผมได้มาผมจำไม่ได้ว่าใครมาขายนะแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าเจ้าของเนี่ยไม่รู้ราคาจำหน้าเขาได้แต่จำไม่ได้ว่ามาจากจังหวัดอะไรนะครับผมแล้วก็มาคัดกันที่ที่ออฟฟิศผมเนี่ยนะครับผมแล้วก็มาคัดกันแต่บ้านนี้ซื้อกันแค่ สองหมื่น กว่าบาทรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้คาดหวังนะคือ สองหมื่น กว่าบาทก็ดีใจแล้วนะครับผมมีพระองค์ละ ห้าพัน เนี่ยอย่างที่บอกว่าห้าร้อยก็ขายพันก็ขายนะครับผมอย่างนี้ไม่มีขายผิดราคาเพื่อนๆจะได้ความรู้ที่ผมมาบอกเพื่อนๆเนี่ยเพราะอยากให้เพื่อนๆได้รู้ได้เป็น guideline ผมไม่ได้มาบอกเพื่อจะต้องมาซื้อถูกซื้ออะไรแต่อยากให้รู้ ว่าราคาเล่นกันเท่านี้ขายผมผมก็บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบางทีก็ซื้อเต็มๆตามราคานี้เลยแต่ว่าผมมีช่องทางในการขายนะผมอย่างน้อยเพื่อนๆไม่ขายผิดราคาแล้วก็ได้รู้เผยแพร่พุทธคุณบารมีหลวงพ่อด้วยได้เป็นที่รู้จักของหลายๆคนด้วยนะเพราะคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยคนฟังเป็นแสนหลายๆแสนเป็นล้านนะคลิปคลิปหนึ่งที่เพื่อนๆฟังอยู่เนี่ยผ่านไปเจ็ดวันห้าวันเนี่ยเพื่อนๆไปย้อนดูคนดูเป็นล้านทุกคลิปนะอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่ความรู้แล้วก็เป็นเผยแพร่บารมีหลวงพ่อด้วยนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆจดจำภาพจดจำราคาลิงลม หลวงพ่ออินวัดท่าลาดแบบนี้ สี่ห้าพัน บาทนะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่เจ็ดยังวนมาอยู่ภาคตะวันออกอยู่รูปหล่อหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดปีศูนย์เก้านะครับน่าจะปีศูนย์เก้าเพนพิมพ์บ่าล้าวมีบ่าล้าวบ่าลางบ่าอะไรพวกเนี้ยนะครับผมให้ดูว่าบ่าล้าวเนี่ยเป็นนิยมแล้วกันให้ดูให้ดูง่ายๆนะครับผมมีมีแยกหลังด้วยนะแต่เอาว่าไม่ต้องไปเถียงกันเอาว่า สองหมื่น เนี่ยซื้อได้ขายได้นะครับผมราคานี้จดจำภาพจดจำราคาให้ดีนะครับผมเจ้าของเนี่ยอยู่สิงห์บุรีนะองค์นี้ผมจำแม่นเลยที่จำแม่นนะเพราะว่าเจ้าของเนี่ยถือพระมาหาผมที่ออฟฟิศแล้วผมมาคัดแล้วมีองค์นี้องค์เดียวเขาเลี่ยมอยู่เป็นพระตกทอดกันมาแล้วเลี่ยมกันน้ำอยู่แต่ว่าผมแกะกันน้ำแล้วตอนที่มาดึงเนี่ยเขาเลี่ยมคล้องคออยู่เลยนะแล้วไม่รู้นะเป็นพระที่ว่าได้จากบ้านแล้วเขาก็เอาไปเลี่ยมใส่คล้องคอติดตัวมาในพวงนั้นมีพระหลายองค์แล้วก็พระอย่างอื่นเนี่ยเป็นพระเก๊มั่งแท้มั่งแท้แต่ไม่เล่นเป็นพระไม่มีราคาแต่องค์ที่มีราคาเป็นพระเก๊อย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรเลยสักก็องค์เดียวนะครับผมเจ้าของเนี่ยเขาเขาก็นั่งจ่อยแล้วก็คิดว่าคงขายไม่ได้แล้วเจอองค์นี้ขายได้ สองหมื่น ผมถึงได้บอกว่าที่จำแม่นเพราะว่ามันซื้อองค์เดียวจนคิดแล้วว่าคงไม่มีอะไรขายได้แล้วแล้วเจ้าของเขาก็เลยเหมือนกับว่าโล่งอกนะครับผมเพราะว่าเขาก็ได้เงินได้อะไรที่ว่าโอเคละคือเขาไม่โดนหลอกเอางี้ดีกว่านะครับผมแล้วเขาก็ได้ราคาที่ตกใจสะดุ้งนะครับผมใช้คำว่าสะดุ้งแต่สะดุ้งมากสะดุ้งน้อยก็อย่างที่อธิบายไป จดจำภาพจดจำราคานะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดสตาร์ทซื้อ สองหมื่น บาทนะครับผมสวยๆนะไปกันต่อที่อันดับที่แปดปิดตาหลวงพ่อทิพย์วัดโพทองปีหนึ่งแปดสวยๆเดิมๆคากล่องแบบนี้เนื้อเงินนะสมัยที่ปูทิมแรงๆพีคๆเลย ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยองค์นี้ต้องมี สองสาม หมื่นนะครับผมแต่สนนราคาตอนนี้จดจำภาพจดจำราคาแบบนี้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมเนื้อเงินตอนนี้ขายได้ หนึ่งหมื่น บาทไม่ได้แพงอย่างที่คิดแต่ก็ไม่ได้ว่าถูกขนาดนั้นนะครับผมพระองค์นี้ก็เช่นเดียวกันเป็นพระรวมกับพระบ้านๆชาวบ้านที่บอกเนี่ยขนมาเนี่ยองค์นี้ซื้อ สองพัน ขายเหมือนกันซื้อ สามพัน ขายเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเป็นพระรวมกับพระกล่องแล้วผมก็มาคัดดูมีเล่นไม่เล่นมีเล่นถูกเล่นแพงพระบางบ้านเนี่ยบางทีมันปนกันที่ผมพูดอยู่ตลอดเนี่ยบางคนไม่เป็นพระเนี่ยจะไปโฟกัสหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูหลวงปู่สุขหลวงพ่อเงินสมเด็จวัดระฆังแต่ผมกำลังจะสื่อสารว่าพระแบบเนี้ยคนไม่เล่นพระไม่ค่อยรู้จักนะพระอย่างเงี้ยเป็นพระสามัญประจำบ้านที่พบกันจริงและซื้อกันจริงและขายกันจริง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการซื้อขายภาพรวมในวงการพระเนี่ยขับเคลื่อนด้วยพระประเภทหลักพันหลักหมื่นนะครับผมนี่คือข้อมูลจริงๆนะเพื่อนๆพระที่เซียนพระทั้งประเทศไทยขับเคลื่อนกันอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ได้หมายถึงต้องเป็นหลวงพ่อทิพย์นะแต่พระที่ขับเคลื่อนซื้อ หาเช้ากินค่ำเซียนหาเงินเข้าบ้านกันมีการเทรดไปซื้อมาขายไปเนี่ยเป็นพระอย่างนี้ทั้งหมดนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ซื้อขายกันประจำวันเซียนพระในสนามในอะไรที่หมุนเวียนกันเนี่ยถึงได้บอกว่าพระแบบนี้บางคนไม่ค่อยได้เผยแพร่แล้วก็บางคนก็จะไปมีความรู้แต่หลวงพ่อเงินนะครับผมแต่พระอย่างเงี้ยถ้าคนเล่นหน้าลายจะเข้าใจอย่างผมเนี่ยเล่นหน้าลายเล่นพระทุกจังหวัดนะครับผมจดจำภาพจดจำราคาให้ดีแบบนี้ปิดตาหลวงพ่อทิพย์วัดโพทองเนื้อเงิน หนึ่งหมื่น บาทบวกลบครับไปก็ต่อที่อันดับที่เก้าล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเป็นเลี่ยมทองแบบนี้รู้สึกจะเลี่ยมมาจากวัดนะครับผมมีเล็กมีกลางมีใหญ่แบบนี้น่าจะเป็นไซส์กลางนะผมไม่มั่นใจชื่อรุ่นอะไรผมไม่รู้นะครับผมแต่แบบนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซื้อได้ขายได้นะครับผมเพื่อนๆจดจำภาพจดจำราคาให้แม่นนะครับผมแบบนี้บางคนคิดว่าเฮ้ยไม่มีในระบบหรือเปล่าหรือว่าเป็นรุ่นอะไรเพราะไม่ไม่ค่อยคุ้นตาแบบนี้เป็นเลี่ยมเดิมจากวัดนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซื้อได้ขายได้นะครับผมแล้วก็เป็นราคาที่ผมรับซื้อด้วยนะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่สิบอันดับสุดท้ายเหรียญกรมหลวงชุมพรหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับผมเป็นเนื้อเงินข้างหลังรู้สึกจะเขียนวัดราชบพิตรหรืออะไรเนี่ยแต่เป็นเล่นเป็นปูดูเสกสมัยตอนปูดูแรงๆเมื่อสักปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังแรงอยู่แต่ drop ลงมาหน่อยกล่องนี้ต้องมี สองหมื่น นะตอนนี้ หนึ่งหมื่น บาททะเลาะทะเลนะแต่ผมรับซื้ออยู่นะเพราะว่าบางทีผมซื้อผมชอบผมสะสมถ้ากล่องพวกนี้ที่ผมพูดมาตลอดเนี่ยบางทีอยู่กับพระที่ไม่เล่นนะคนมาขายผมที่ออฟฟิศเป็นคนแปดริ้วเนี่ยจำได้นะครับผมรู้สึกจะสองเดือนแล้วองค์นี้ผมซื้อไว้ สองสาม เดือนแล้วนะครับผมมากันก็มีพระนู่นพระนี่มาคัดกันบ้านนี้ซื้อกันหลายแสนนะผมไม่อาจจะไม่ได้หยิบยกมาบางองค์อาจจะลึกลับหน่อยอาจจะเป็นไอ้นี่หน่อยก็เลยคัดพระที่ว่าเป็นมหาชนที่คนอาจจะพบเจอได้จริงนะครับผมแบบนี้อย่างที่เคยบอกนะครับชั่วทั้งนี้ซื้อพันหนึ่งขายซื้อ สามพัน ขายซื้อ สองพัน ขายหมดนะครับผมจดจำภาพจดจำราคาให้ดีเหรียญกรมหลวงชุมพรเนื้อเงินแบบนี้เล่นเป็นปูดูเสกนะครับผมข้างหลังเขียนวัดราชบพิตรเห็นปะคนไม่รู้คนไม่รู้ที่ผมพูดอยู่ตลอดแบบนี้ หนึ่งหมื่น บาทบวกลบครับโอเคครับเพื่อนๆสิบอันดับที่ผมคัดมาวันนี้ถึงจะไม่แพงมากแต่เป็นพระที่สามัญชนทั่วไปเข้าใจได้และพบเจอได้จริงไม่ขายไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาผมทำมาให้เป็นความรู้อย่างน้อยก็เป็นเผยแพร่คลิปคลิปหนึ่งคนดูหลายหลายแสนแล้วก็เป็นล้านทุกคลิปนะครับผมเพื่อนๆที่เข้ามาเพิ่งรู้จักผมใน อี พี นี้สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้ผมทำมาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ อี พี แล้วดังนั้น อี พี หนึ่งเนี่ยมีสิบองค์เพื่อนๆก็จะมีความรู้อย่างน้อยก็มี หนึ่งพันสองร้อย กว่ารายการนะครับผมที่เพื่อนๆจะมีความรู้บางองค์ซ้ำแต่ว่าเป็นการอัปเดตราคาณปัจจุบันด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกการติดตามนะครับผมแล้วก็เข้าไปติดตามผมได้เผื่อวันไหนที่มีข้อมูลหรืออะไรเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดวันไหนนึกถึงนึกคิดถึงผมขึ้นมาอยากจะเจอผมก็ไม่ได้ติดตามกันไว้ก็หากันไม่เจอทุกช่องทางของการติดต่อผมไม่ว่าจะเป็น
Okay.
YouTube วุดดี้ชลบุรีเป็นช่อง TikTok นะครับผมวุดดี้ชลบุรีเหมือนกันแล้วก็ที่เพจหลักผมจะเล่นแค่เพจพระลิสซิ่งชลบุรีนะครับผมเพจนี้เพจเดียวนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วพบกันต่อใน อี พี ต่อไปวุดดี้ชลบุรีพระลิสซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ